กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนักซัสกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้เกริ่นไปนะครับผมว่าผมไปซื้อน้ำยาเคลือบเงามานะแล้วก็ ยังไงคือ เราจะมาบอกว่ามันใช้ตัวไหน แน่นอนเลยที่เราใช้นี่นะ จะเป็นตัวนี้นะนี่ ดี วัน นี่เป็นไง Speak Pro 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 ใช่ป่าวะอ่านถูกป่าวะ ไม่ไม่มั่นใจแต่แต่ตัวนี้เนี่ยสเปรย์เคลือบเงา สุดยอดเลย ตัวนี้ ถ้าได้ยินราคานี้ถือว่าแบบ สุดยอดอะคือแบบ เก้าสิบเก้าบาทคือแบบถูกมากเลยเก้าสิบเก้าบาทนะเว้ยแม่งแล้วแบบขวดยังยาวอะ ยาวเท่าหำผมเลยไม่ใช่ ก็วันนี้เราจะใช้เจ้าตัวนี้กันแล้วก็พร้อมกับผ้า ไมโครไฟเบอร์ อันนี้ไปหาซื้อกันได้ครับผมยี่สิบเก้าบาทในบิ๊กซีก็มีนะไปหาซื้อกันได้ใช้แพ็คคู่เลย นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอเช็ดรถให้เสร็จก่อนนะเมื่อกี้เพิ่งล้างรถมาเดี๋ยวเช็ดรถก่อนเจอกันตอน เช็ดรถเสร็จ โอเคก่อนเราใช้เราก็ต้องเขย่าก่อนนะ เขย่าเขย่าเขย่า แล้วเราก็ฉีดไปเลย มันจะซึมเข้ามาเอง เป็นโฟมนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน โอเค มันเป็นจะโฟมเป็นโฟมแบบนี้นะ ฉีดให้มันน้ำยามันซึมนะคุณผู้ชมนะ ที่จริงมันเป็นน้ำยาฉีดยางนะแต่ผมเอามาฉีดรถ <laughs> มันก็ใช้ได้ดี โอเคพอฉีดได้งี้ปุ๊บเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ เราค่อยมาเช็ดกันเลยทีเดียว โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลาห้านาทีเดี๋ยวผมจะลองมาเช็ดด้านหนึ่งก่อนนะ แล้วอีกสิบอีกห้านาทีผมจะมาเช็ดอีกด้านหนึ่งโอเคเรามาลองเช็ดด้านนี้กันก่อนเลย อ๋อเงา เงาเงาตาแตกเงาตาแตกบอกเลย อืม เงาอะ เนี่ย เปรียวแบบ เก่งได้อะ ก็เช็ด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  เช็ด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  ง่ายเช็ดไปใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะ อุ๊ย <laughs> โอเค อันนี้น็อตน็อตหลุด <laughs> น็อตหายไปตัวหนึ่ง ถอกเกิน หลังจากที่เราเนี่ยทิ้งไว้แล้วก็เลยเช็ดไปเรียบร้อยนี่ เรียบร้อยครับนี่สภาพ อืม โคตรเงา เห็นยังถือกล้องอืมสุดยอดเลยเดี๋ยวลองไปดูกลางแดดกันนะครับคุณผู้ชมไป
We gonna shut them down. Y'all thought we killed them with the last one? Remix. D B, Diaz Brothers, Flo Rida, Po Boy, Pitbull, Live a Lot, D J Last.
I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said, move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said, move, move, shake, shake, now drop. What your sister said, move, move, shake, shake, now drop, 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 drop.
Flo Rida, D J Last, Po Boy. Hey, I wanna see you move and shake it, drop it. Shout it, little mama got the body on her slim waist. That apple bottom, she got it, look good all in my face. I like when they lose, Patron get abused. D J Last got 'em on pimp juice. She bringing it back, Flo Rida give her the stacks. I gotta give her the cash. Look what she do with the ask me if I think shorty fine. Damn right, I'm about to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind, I give it.